สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลัง test เครื่องจ่ายน้ำหวานนะคะ เป็นเครื่องยี่ห้อ Cofrimell นะคะ รุ่น 4 โถ 9 ลิตรนะคะ ขนาดบรรจุโถละ 9 ลิตร เป็นเครื่องผลิตและนำเข้าจากอิตาลีนะคะ สีแดงสวยงดงามนะคะ เหมาะสำหรับร้านค้าร้านอาหารนะคะ ที่ขายเครื่องดื่มนะคะจำหน่ายเครื่องดื่มก็สามารถเอาไปใช้ได้ หรือจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทร้านบุฟเฟ่หมูกระทะชาบูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถ นำไปใช้ได้เหมือนกัน สามารถบรรจุทั้งน้ำเปล่าหรือจะเป็นพวกน้ำหวานต่างๆนะคะ ชากาแฟสมุนไพรนะคะ โกโก้โอวัลตินได้หมดนะคะ น้ำผงผลไม้ นี่คือทดสอบเครื่องนะคะ เทสเครื่องนะคะ การทำงานของเครื่องว่าทำงานปกติดีหรือเปล่านะคะ เครื่องเย็นไหม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองเข้าไปดูสินค้าของเรานะคะ เครื่องมีหลายรุ่นนะคะ ทั้งรุ่น 2 โถ 3 โถ แล้วก็ 4 โถ มีจำหน่ายทั้ง Cofrimell แล้วก็ของ Catco นะคะ เครื่องกดน้ำหวาน ลองเข้าไปดูสินค้าและราคาได้นะคะ จะลงไว้ในร้านค้าของเพจนะคะ มีราคา แล้วก็สเปคของเครื่อง ไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็เข้าไปดูได้ค่ะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ หรือถ้าจะเข้ามาดูสินค้าที่ร้านนะคะ ก็จะ ทิ้งแผนที่ไว้ให้นะคะ ในใต้คลิปนะคะ คลิกเข้าไปดูได้ ลองสอบถามมันเข้ามานะคะ เดี๋ยวจะ โพสต์ทาง Facebook อีกทีหนึ่ง จากห้างหุ้นส่วนจำกัด Moncoolmart ค่ะ